เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กิจกรรมและการงานรอบรั้วบวรสาลีอโศก วันนี้ เสนอ กัมมันตะตัดกอไม้ไผ่ทำค้างบวบหอม เหตุการณ์ก่อนลงฐาน
ไปอาแก้วเลยนะเนี่ยอาแก้วมาแบบ
เอาก็พี่
อย่างนี้เลยเนี่ยเอาไม่ยอม
<laughs> เอา ก็สลายภพได้ผมสลายได้
เออตลาดได้อยู่แล้ว
พี่ถ้าพี่สลายได้ก็ไปทางนี้ก่อนก็ได้เนาะพี่เยา <laughs> นี่แหละ
แต่ว่า เนี่ยเขาเตรียมเครื่องมือหมดแล้วลงสีเคยมาคุยเลยว่าเออจะงานอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะน่ะเออ
พี่เยาอ่ะไม่เคยบอกผมก่อนเลย <laughs> พี่กันน้องกันก็ว่ากันอย่างนี้แหละ
เอ้าจะไม่บอกเนี่ย เขาคุยแล้วว่า
ไม่พูดถึง
นี่ออกทีวีนะนี่ออกทีวี
จะไปลงสีแต่
โอ
นะ
เขาทำหางาน
้ นี่
ออกไลฟ์สดนะเนี่ย
ไม่บอกกันแล้วสนุกสนานมันเป็นละครสนุกสนาน
ไลฟ์สดนะเนี่ย แม่
เนาะแก้วเนาะพูดนี่เรื่องลงสีไม่ทันเกิดเนาะที่พูดเนี่ยที่ตัดกิ่งไผ่เนาะ
ใช่ ครับ
เอ้ยก็มาแจ้งสิเนี่ยเวลาท่านถามไม่ไปงานไหนแล้วไม่มีใครพูดเลย
เออไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวอันนี้ต้องฟังอยู่ว่าอันนี้มันมาทีหลัง
เอาไว้งั้นก็ยอมเขาก็ได้พี่ยอมเรายอมเขาเราไปฝ่าย
มันมาทีหลังมันมาทีหลัง
งั้นนี่ไปทางลงสีใช่ไหม
ยอมเขา
สรุปสุดท้ายได้ฐานตัด กอไม้ไผ่ของป้าดินซึ้ง และฐานทำค้างบวบหอมของอาหมอแก้ว
นั่นไปตั้ง 1/4แล้ว
ผลโหวตแต่ไม่ได้โหวต
1/4แล้วแป๊บเดียวนะ
เราพี่น้องรู้จักการยอมทุกฐาน พร้อมยอมพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนและพร้อมวาง พิจารณาฐานไหนก่อนหลังตามเหตุปัจจัย พ่อครูสอนว่าการขัดแย้งกันอย่างพอเหมาะจะเกิดความเจริญที่แท้จริง รายการนี้เป็นรายการผูกมิตรสมานจิตใจพี่น้องบวรสาลีอโศก
มาเถิดมา พี่น้องพ้องเราเข้ามา มาเชิญมาเข้ามาสร้างสังคมใหม่โดยเข้าใจที่เห็นแล้วเป็นสุข เชิญเข้ามาดูให้รู้ให้จริง เคยอยากรวยและเคยแย่งแข่งขัน ที่เดือนผ่านวันล้วนเต็มไปด้วยภัยสิ่ง รวยก็เป็นภัยล้วนภัยแม้ในทุกสิ่ง ทุกเสียจริงสังคมต้อง เถิดมา เข้ามา สู่สังคม นิยม สังคมของคนสร้างบุญ มาเถิดมา เข้ามา
แล้วยังมีฐาน งานส่วนของผู้อายุยาวคือถอนหญ้าในแปลงผักใกล้ๆกันอีกด้วย
มีสมณะจนแจ้ง
มาเถิดมา เข้ามา
สมณะเพียงพอ
สร้างสังคม
มาช่วยให้กำลังใจของ
บุญนิย
ชาวชุมชนนะคะกำลัง
มสังคมของคนมีบุญ
รวมพลัง ตัดไผ่ไปทำ ค้างผัก
เชิญเปิดตาเปิดใจเข้าในแก่นสารคนทำงานค่าจ้างบ่มีสักบาท
บวบหอมนะคะ ชาวชุมชนไม่ว่าเด็ก
รวมอยู่กันแบ่งปัน
ดู
นักเรียนไม่
ด้วยความ
บรรยากาศ
อยู่
สามารถ
อบอุ่นแม้อากาศ
กำลังเรียนหนังสือ
อันร้อนอบอ้าวการขัดแย้งกันอย่างพอเหมาะทำให้เกิดความสามัคคีกัน
มีสมณะแล้วก็ ชาวชุมชนแล้วก็ผู้สูงวัย
และยิ่งเกิดความรักใคร่เอ็นดูซึ่งกันและกัน ยิ่งกว่าญาติ โดยมีท่านสมณะเป็นเสมือนพ่อดูแลลูกๆ นำไปในทางทิศทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ทำให้เกิดเป็นกัมมัญญา สั่งสมตัวปัญญาไปพร้อมๆกัน
ญาติพี่น้อง
มันเป็นอะไรเล็กๆเล็กๆแล้วไม่สวยไม่งามด้วยแล้วมันทับกันอยู่
มี ที่ไหนอุ่นใจเท่าไทยเมืองพระ มุ่งลดละ
ถ้าแกไม่ยอมนะก็ตัดไอ้ทางด้านที่จะย้อยไปทางสวนนะออก
อภัยไม่ถือสา รู้ดีแล้วซึ้งใจโปรดเข้ามาสมานอัตตาสาธารณโภคี
ลบ ไป ปล่อยแกบ้าง ที่ย้อยไป
มาเถิดมา
สวนนะ
เข้ามาสู่สังคม
สวนมันไม่ได้คือแก เสียดายอยู่
บุญนิยม
ผู้สูงวัยก็ถอนหญ้า
สังคม ของคนสร้างบุญ
แผนกถอนหญ้า
กรรมการงานย่อมมีผัสสะ เมื่อเกิดผัสสะ ผู้มีปัญญา ฌานจะจับรู้และจบด้วยบุญผลของงานเกิดจากกรรม
ถอนหญ้าในแปลงกวางตุ้งค่ะ
เกิดจากการเสียสละ ของพวกเราชาวชุมชน
ขณะนี้พี่อาลีนะคะทำ ร้านผักบวบหอมเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ชาวชุม
ขนาดทำงานเหนื่อยๆแล้วก็ยัง มาถั่วมาถั่วมาถั่ว
ผลของงานเกิดจากการ สละ ของพวกเราชาวชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดความเจริญสงบง่ายงามอยู่เย็นเป็นสุข เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ท่านจับมะม่วงอะไร
แก่แล้ว
เขาเรียกมะม่วงอะไรคะท่าน
มะม่วงสลับหน้า
มะม่วงสลับหน้าแล้วคะดกมากแล้วก็สวยค่ะ
สลับหน้าอันเดียวกันเลยท่าน
ทำส้มแผ่นได้
ดกค่ะ
ทำส้มแผ่นได้
เนี่ยแก่แล้วละ เอาไปเก็บหรือไปกรุงเทพเก็บไปกรุงเทพไปฝากกรุงเทพ
ฝากคนกรุงเทพก็ดีนะ
ใช่
อะไรเราก็คิดถึงสันตินะมีอะไรก็ไม่รู้กินไม่หมดก็นึกถึงสันติ
มาเถิดมาพี่น้องพ้องเราเข้ามา มาเชิญมาเข้ามาสร้างสังคมใหม่ โดยเข้าใจที่เห็นและเป็นสุขอยู่ เชิญเข้ามาดูให้รู้